สวัสดีครับ พบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กแบบ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่แบบ เพิ่งจะเปิดตัว ทั้งแบบเปิดตัวเงียบๆ หรือว่าเปิดตัวอลังการนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนถ่ายของตัวสเปคใหม่ ซึ่งในวันนี้ คลิปนี้ก็จะพูดถึงตัว Lenovo IdeaPad Slim 5i สิบสี่ แล้วก็ สิบหก ที่เป็นสเปคชิปประมวลผล Intel Core Ultra ห้า กับ เจ็ด พร้อมได้ตัวการ์ดจอนะครับ On Chip เป็น เรียกว่า Arc ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ์ดจอ On Chip ตัวแรงตัวใหม่ของ Intel เลยนะครับ จอเป็น OLED น้ำหนักเนี่ยก็เบาสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก กิโลกรัม อันนี้คือหน้าจอ Sizing สิบสี่ นิ้ว แบตนานสุดของจอ สิบหก จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบ ยุคใหม่อย่างแท้จริง เพราะว่าการที่เปลี่ยนมาใช้เป็น Intel Core Ultra นะครับ ที่เป็น Intel เจ็ดสิบสี่ ครั้งนี้นะครับ Meteor Lake เนี่ย เขาเปลี่ยนครั้งใหญ่ มันก็ส่งผลให้ตัวความแรงนะครับ นอกเหนือจากงานทั่วๆไปแล้ว การ์ดจอก็ดีขึ้น แบตก็ดีขึ้น แล้วก็มีเรื่องของ เอ็น พี ยู หรือว่าช่วยเรื่องของการเร่งงาน เอ ไอ เข้าไปอีกนะครับ Neural Processing Unit นั่นเอง โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ชวนพูด ชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นคลิป สุดท้ายแล้วนะครับ ผมเปิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม อืม แล้วก็เดี๋ยวจะหยุด ช่วงปีใหม่ไปนะครับ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวเปิดปีใหม่มาหนึ่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากช่วงวันที่ เอ่อ แปด มกราคมนะครับ บอกเลยว่า มาเป็นขโยง มาเป็นกองทัพกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่สเปคจะเป็น Core Ultra นะครับ หรือว่า Core i ที่เป็น Gen สี่ ไหนจะเป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen แปดพัน Series อีกนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Lenovo IdeaPad Slim ห้า นะครับ สิบหก ถ้าเป็นชื่อรุ่นต่อท้ายก็จะเป็น ไอ เอ็ม เอช เก้า นะครับ หรือถ้าเป็นตัวจอ สิบสี่ นะครับ ก็ต่างกันแค่นี้แหละ สิบสี่ ไอ เอ็ม เอช เก้า นะครับ ตรงคำว่า Slim ห้า i ไม่มี i นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นชื่อที่เขาใช้แบบภายในแล้วกันผมใช้คำนี้ ถ้าชื่อภายนอก <laughs> ไม่ใช่ ชื่อในการทำตลาดนะครับ เพื่อให้คนอย่างเราๆทั่วไปเข้าใจง่ายว่าเป็นสเปค Intel ก็จะมี i ถ้าไม่มี i ก็คือเป็น เอ เอ็ม ดี เป็นต้น ในส่วนตัวสเปคนะครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนละกัน มาห้องกับตัว ซี พี ยู ที่เป็น Intel Core Ultra ตัวท็อปสุดจะเป็น Ultra เจ็ด Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช นะครับ หรือถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็น Ultra ห้า หนึ่งสองห้า เอช นะครับ Windows สิบเอ็ด Home แหละ ขายบ้านเรานะครับ การ์ดจอ Intel Arc Graphics นะครับ RAM up to สามสิบสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ on board มาเลย แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Bus เจ็ดสี่หกเจ็ด นะครับ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งสเปคขายไทยผมบอกเลยว่า สิบหก กิกนะไม่ต้องคิดเยอะ Storage เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ Gen สี่ แน่นอน up to หนึ่ง เท แต่ว่าขายไทยก็น่าจะเป็น ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้ สิบหก นิ้วก็จะเป็น สอง เค สองศูนย์สี่แปด คูณ หนึ่งสองแปดศูนย์ พิกเซล สิบหกต่อสิบ นะครับ โอ แอล อี ดี P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย nit ซึ่งมันก็จะมีตัวสเปคที่เป็นจอ ไอ พี เอส อยู่ด้วยนะ แต่นี่คือ up to ไง ส่วนถ้าเป็นตัว สิบสี่ นะครับ ก็คล้ายๆกัน ซี พี ยู การ์ดจอ on chip RAM Storage แต่ว่าตัวหน้าจอเนี่ย sizing สิบสี่ นิ้ว เขาเรียกเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งสองศูนย์ พิกเซล แต่ก็เป็น OLED เหมือนกัน P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ Brightness สี่ร้อย nit เหมือนกัน คราวนี้ผมจะมาเน้นย้ำในส่วนของตัวที่เป็น ไม่ใช่เน้นย้ำเรียกว่าไล่เรียงดีกว่า ขอเริ่มจากตัว สิบหก นิ้วก่อนละกัน เพราะว่าผมส่วนตัวผมชอบนะครับ ผมชอบ sizing นี้ Cloud Gray แน่นอนเมื่อขายไทยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ สีแบบ เอส บี Blue นี่ไม่เคยเห็นนะ หรือว่านานๆทีแล้วกัน อ่ะ ตัวเครื่องนะครับ มีความดูดี มีความเรียบง่าย มีความเป็น ดี เอ็น เอ ของ Lenovo IdeaPad แต่ว่าจะพรีเมียมกว่า IdeaPad ในกลุ่มของ หนึ่ง กับ สาม เพราะว่าวัสดุเองก็จะเป็นโลหะนะครับ มีเส้นสายนะครับ ความเรียบเนียน สัมผัสที่มันจะพรีเมียมกว่า ก็ปกติเนาะ เพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นซีรีส์ห้าแล้วนะครับ มีแบชโลโก้ Lenovo สองจุดเหมือนเดิม ฝาหลัง แล้วก็ Palm Rest นะครับ ฝาหลังไม่มีอะไรเลยเรียบๆง่ายๆ มีแค่แบบทำพื้นที่ยืดออกมานิดนึง ให้เปิดฝาได้ง่ายนะครับ ด้านในตัวเครื่องนะครับ บริเวณตัวหน้าจอเป็นแบบขอบจอดำเป็นพลาสติก เว็บแคมเป็น Full เอช ดี นะครับ มีคีย์บงคีย์บอร์ด layout ตามสไตล์ของ Lenovo และเรียกว่าเป็น Smile Key อะคูไทยก็ได้ พวก ThinkPad Lock อ่า Legion เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าจะมีเรื่องของ mechanic ที่มันต่างกันออกไปนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดแน่นอนในส่วนนี้ มี touchpad ขนาดใหญ่นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อคร่าวๆ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C Full Function ทั้งที่ชาร์จ แล้วก็พอร์ตปกติ หรือว่าจะชาร์จพอร์ตไหนก็ได้แหละ เพราะมี สอง ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องต่อไฟและไมค์อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัว ยู เอส บี ตัวสอง Type A สองช่อง แล้วก็ Micro เอส ดี Reader นะครับ เออก็แอบเสียดายเนาะ น่าจะให้เป็น เอส ดี card มาเลยนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวโปรมากกว่า อาจจะแบบนิดนึง อาจจะแบบเรียกว่ากักไหมอ่ะว่าตามลักษณะการใช้งานกันแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปแล้ว ดีนะคือว่าเราก็จะได้ตัวอะแดปเตอร์เป็น Type C เลย Type C นี้เราจะเอาไปชาร์จ iPhone iPad Android เอ่อกล้อง Action Cam กล้อง Mirrorless ได้หมดเลย ก็ว่าเป็นพอร์ต Type C เป็น Universal นะครับ มาดูที่ตัวสเปคแบบละเอียดละเอียดกันต่อสำหรับตัว สิบหก นิ้วนะครับ นี่ไงบอกไปแล้วว่าตัว Ultra ห้า Ultra เจ็ด ก็มีนะครับ สิบสี่ core สิบหก core อ่าว่าไปมี P core E core แล้วก็ Low Power E core อีกนะครับ มี core อยู่สองประเภทด้วยกัน มีโอกาสเดี๋ยวผมทำวิดีโอคอนเทนต์แยกออกมาเรื่องของการดูสเปค Core Ultra ละกันเนาะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ Intel Arc คือไม่มีรุ่นที่เป็นการ์ดจอแยกเลยที่เป็นแบบ NVIDIA อะไรไม่มีนะครับ เป็นแบบ on chip ทั้งหมด หรือว่าแม้แต่ Arc ที่เป็นการ์ดจอแยกก็ไม่มี เดี๋ยวมันจะมี Arc ทั้งแบบ on chip แล้วก็ Arc แบบการ์ดจอแยกต่างหาก แรม สิบหก กิกเดิมๆ มีแค่ไหนอัพแค่นั้น ใช้ได้แค่นั้น อัพไม่ได้ bus แรมก็ถือว่าสูงเลยสำหรับตัว Core Ultra นะครับ เอส เอส ดี ถ้าเป็นตัว สิบหก นิ้วจะมีอยู่ สอง สล็อตนะครับ เป็น เอ็ม จุด ทู Gen สี่ ทั้งคู่ แต่ว่าก็จะเป็นแบบ สองสองสี่สอง ตัวสั้น แล้วก็ สองสองแปดศูนย์ ตัวยาวนะครับ เดิมๆให้มาเนี่ยให้เป็นตัวสั้นนะครับ เป็น Gen สี่ จะอัพเพิ่มก็เป็นซื้อแบบตัวยาวปกติแล้วกันเนาะ อื่นๆนะครับ ลำโพงก็เป็นแบบ สอง วัตต์ สอง ตัว ระบบเสียงก็เป็น Dolby Audio เว็บแคมเองก็เป็นแบบ Full เอช ดี ก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบ ไอ อาร์ Camera ด้วยนะ สแกนใบหน้าปลดล็อกได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยบอกมีหลายแบบ capacity เลยอะ่ะ ไม่รู้ว่าสเปคไทยจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่า up to เนี่ย สูงสุดใช้งานได้ถึง ยี่สิบสองจุดห้า ชั่วโมง ในการที่ใช้เรียกว่า Mobile Mask ละกันเนาะ แต่ถ้าใช้งานจริงผมก็คิดว่าอาจจะ reference กับตัวการเปิดวิดีโอ แบบดูวิดีโอ Full เอช ดี อ่ะ สี่ชั่วโมงก็ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสทดสอบจริงข้างว่ากันในส่วนนี้ อันนี้ผมก็เล็บตามที่เขาบอกแล้วกันเนาะอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ก็มี ร้อย วัตต์ก็มีเป็นแบบ พี ดี ศูนย์ นะครับ หน้าจออ่าที่บอกไปแล้วว่าเป็น ไอ พี เอส ก็มี OLED ก็มี ถ้าเป็น ไอ พี เอส จะเป็นจอด้าน ถ้าเป็น OLED จะเป็นจอกระจกจอ glossy นะครับ มีทั้งตัวสเปคที่เป็นแบบ เอ็น ที เอส ซี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอ่อ เอส อาร์ จี บี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สงสัยว่าทำไมไม่บอกว่าเป็น เอส อาร์ จี บี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยวะนะอืมให้ผมต้องมาแปลงไปแปลงมาอธิบายให้เพื่อนๆตลอดเลย ตัวที่สอง เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย เมืองไทยผมว่าอาจจะมีโอกาสสเปคนี้นะ มากกว่าที่เป็นแบบ OLED P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือไม่แน่อยู่ที่ Lenovo ไทยนี่เดาไม่ถูกเหมือนกัน แต่แค่คาดการณ์ให้เฉยนะครับ Hertz ถ้าเป็น OLED ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ Hertz ด้วยนะครับ อื่นๆ คีย์บอร์ด backlit คีย์บอร์ดแน่นอนอยู่แล้ว มาแน่นอนนะครับ ความบาง สิบหกจุดเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างบาง น้ำหนัก หนึ่งจุดแปดเก้า กิโลกรัม ตรงนี้คือ sizing สิบหก นิ้วเนาะ สีสันว่าไปแล้ว ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ หก อี นะครับ Bluetooth ห้าจุดสาม ห้าจุดสอง ก็แล้วแต่ แต่คาดการณ์ว่า หก ของไทยเขาเป็น หก อี แหละ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ พอเชื่อมต่ออันนี้ว่าไปแล้ว อ้อ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นแค่ หนึ่งจุดสี่ นะ ไม่ใช่ สองจุดสองจุดศูนย์ ก็เรียกว่าต่อได้แค่ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็เข้าใจได้นะ ในส่วนนี้ อื่นๆ น่าจะหมดแล้วนะครับ ระบบ Biometric มีแค่ ไอ อาร์ Camera Fingerprint ไม่มี ประกันคาดว่าก็คงไปเป็น สอง ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็นี่คือสเปคแบบเต็มๆ แบบสเปคไทยนะ อันนี้ผมคัดมา คิดว่าเป็น Core Ultra เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เอช นะครับ การ์ดจอ Arc RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง แล้วก็เอ่อลำโพง อ่า เนี่ยกล้องเว็บแคมเป็น Full เอช ดี นะครับ แบตเตอรี่ ห้าสิบเจ็ด วัตต์อาว หน้าจออ่ะเป็น Full เอช ดี Plus อ่า เอส อาร์ จี บี ร้อย นะครับ OLED อาจจะยาก แต่ผมคิดว่าก็เอาเอามาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกัน ว่ามันมีโอกาสแบบว่ามันเป็นสเปคเมืองนอกแล้วกันนะครับ แต่เมืองไทยถ้าดูจากชีตนี้ก็มีแนวโน้มว่าเป็นจอ ไอ พี เอส เอส อาร์ จี บี ร้อยแหละเนาะไม่เป็นไรผมว่าก็ดีนะทำราคาดีกว่าอ้ออย่างหนึ่งได้ปากกาอ่าได้ตัว Office Home and Student ด้วยนะครับ ฟรี ไม่ฟรีหรอก bundle ไปเลยใช้คำนี้นะครับ โอเค มาต่อกันที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนี้ก่อนสิวิดีโอปะนะครับขออภัยขออภัยวิดีโอคร่าวๆสักหน่อยเนาะก็เป็นแบบวิดีโอที่เราจะเห็น dimension ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ว่ามันประมาณไหนหน้าจอก็มี ที ยู วี ไรแลนอยู่นั่นแหละนะครับตัวสั่งสีฟ้า ใช้งานทั่วไปแหละ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต วิดีโอคอลประชุมออนไลน์ ตัวเว็บแคมมีชัตเตอร์ด้วย ลำโพงอยู่ที่เหนือคีย์บอร์ดนะครับ ทัชแพดใหญ่ พอเชื่อมต่อก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ มีให้เลือกสามสีเหรอ แต่เมืองไทยคงมีสีเดียวแหละ คือ Cloud Gray นะครับ IdeaPad Slim ห้า ไอ สิบหก เนี่ยเห็นไหมจะเป็น i ด้วย เป็นชื่อทางการตลาดของเขา มาต่อที่ตัว สิบสี่ นะครับ กดก่อน Cloud Gray เหมือนกัน สีสันก็เหมือนเดิมเหมือนกัน sizing ก็เล็กลงกระชับขึ้นนะครับ ในการพกพาก็สะดวก ผมว่าแล้วแต่คนเลยบางคนอาจจะชอบ สิบหก อย่างผม แต่บางคนขอเล็กไว้ก็ดี อย่างเช่นแบบสาวๆ แต่พอเชื่อมต่ออยู่แล้วเหมือนกันนะครับ มี ยู เอส บี Type A Type C เหมือนกัน เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องต่อไฟและไมค์แล้วก็ Micro เอส ดี card เหมือนกันเลย ฝาหลังไม่ต้องพูดถึงเหมือนกัน ใช้แค่ไฟฉายโดเรมอนขยายขึ้นมานะครับ ช่องดูดลมเย็นเป่าลมร้อนใต้ใต้คีย์บอร์ดอ่าใต้หน้าจอนะครับเหนือคีย์บอร์ดลำโพงอยู่ซ้ายและขวาของตัวเครื่องคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มีnumpad แน่นอนอ๋อแล้วก็ตัวระบบ biometric เป็น fingerprint เหรอ ตามภาพอ่ะนะอืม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 โอเค ไปดูกันดีกว่าเรื่องของตัว detail นะครับ พอร์ตเชื่อมต่ออันนี้เหมือนเดิมเนาะเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ สเปคแบบละเอียดนะครับ มี Core Ultra ห้า เจ็ด เหมือนกัน ไม่แปลกจอ Arc เหมือนกัน แรมก็เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าอาจจะต่างแค่ตัวหน้าจอปะหลักๆนะครับ อ้าว ตัวตัว storage slot นะครับ มีแค่หนึ่งช่อง ถ้าตัว สิบหก จะมี สอง ช่อง ลำโพงเหมือนกันนะครับ เว็บแคม Full เอช ดี Camera เหมือนกัน แบตเตอรี่ก็คล้ายๆกันเลย ก็ใช้งานได้ราวๆ ถ้าไป Mobile Mark แล้วกันเนาะ สิบเก้าจุดหก ชั่วโมงอะ โอ พี มากเลยนะครับ แต่ถ้าทั่วไปก็ดูวิดีโอคอลก็มันมา ดูวิดีโอคอลดูวิดีโอ local ขออภัย แปดจุดเจ็ด ชั่วโมง ไว้รอตัวจริงทดสอบกัน Adapter เหมือนกัน หน้าจอ อ๋อ หน้าจอก็ sizing อืม sizing ต่างอันนี้ใช่ แล้วก็มี panel เหมือนกันคือ ไอ พี เอส เกรดกลางๆ เกรด เอส อาร์ จี บี ร้อยนะครับ หรือจอ OLED ก็จะเป็น พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวจอ OLED ตัวนี้จะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น ไม่ใช่แบบ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกับตัวจอ สิบหก นิ้ว เอฟ วาย ไอ คีย์บงคีย์บอร์ด ความบาง โอ้บางเท่ากันเลยอ่ะ สิบหกจุดเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดเก้า น้ำหนักเบากว่าแน่นอน เพราะมันเล็กกว่านะครับ หนึ่งจุดสี่หก กิโลกรัม ตัวเครื่องอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สัมผัสก็เป็นแบบพ่นทรายนิดหนึ่ง Wi-Fi หก อี Bluetooth สามเหมือนกันนะครับ พอร์ตเหมือนกัน ไม่มี fingerprint นะ อ้าว แล้วไปตามรูปนี้ อาจจะแบบ Touch Style Fingerprint Reader on Palm Rest ผมว่าอันนี้ก็ต้องดูแหละว่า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 เมืองไทยจะเป็นแบบไหน สิบหก อาจจะสแกนหน้า สิบสี่ สแกนนิ้วหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับ ยังไม่ชัวร์ตอนนี้ รอ final ทีเดียว ถ้าดูตามนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น spec sheet ที่เป็นที่ขายไทย แต่ผมว่ามันก็ก็พอเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะครับ Core Ultra ห้า หนึ่งสองห้า เอช นะครับ การ์ดจอ Arc RAM สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง หน้าจงหน้าจออ่าเว็บอ่ะเป็น Full เอช ดี เว็บแคม แล้วก็ iCamera อาจจะไม่มีสแกนนิ้วอ่ะเนาะ สิบสี่ นิ้ว เอส อาร์ จี บี ร้อย นะครับ มีออฟฟิศแท้แถมมาให้มาเดินมาเลย อืม โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ปิดท้ายแล้วกันเนาะที่ตัววิดีโอนะครับ ก็จะน่าจะคล้ายๆกันไหม ไม่ชัวร์ ขอดูก่อน อืม ก็นำเสนอคล้ายๆกัน เป็นการ render เนาะ มันก็จะแบบสามารถ เอ่อ copy cat กันได้ในบางกรณี ซึ่งก็เข้าใจได้ในแง่ของการทำคอนเทนต์นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแฝดพี่แฝดน้องกันแหละว่าเราจะเลือก สิบหก หรือว่า สิบสี่ ที่แน่ๆคือนอกเหนือจากจอที่มันต่างแล้ว numpad ไม่มีนะตัว สิบสี่ ก็เข้าใจได้มันเป็นตัวเครื่องมันเล็กแค่นี้นะครับ มันจะมีได้ยังไงเนาะเว้นแต่แบบไม่ใช่แบบ ASUS อะไรเงี้ยที่มี numpad โอเค ประมาณนี้ในการสลับตัว IdeaPad Slim ห้า i สิบสี่ แล้วก็ สิบหก ที่เป็นสเปค Intel Core Ultra ห้า กับ เจ็ด การ์ดจอ On Chip Arc ตัวใหม่ที่ผมอยากลองมาก ๆ เลยนะครับ จอเป็น OLED ก็มี ซึ่งในไทยคงเป็น ไอ พี เอส แหละนะ แบต หนึ่ง ไอเบา หนึ่งจุดสี่หก กิโลกรัมสำหรับตัว สิบสี่ นิ้ว แล้วก็แบต ยี่สิบสอง ชั่วโมงสำหรับการใช้ Mobile Mark จอ สิบหก นิ้ว ผมก็ตั้งหัวข้อเลขแขกนะครับผมบอกเลยพูดตรงๆ แต่ยังไงซะนะครับ ต้องไว้รอทดสอบตัวจริงอีกทีหนึ่ง ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะนำข้อมูลที่แบบไม่ใช่แบบทางแบรนด์บอกมา แต่เป็นสิ่งที่ผมได้ลองใช้งานจริงๆ แล้วมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Notebook ทุกวันขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เจอกันแน่นอนปีหน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ